สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้สวย CF ชุดเก่านะ
ใช่ไหมทุกคนแซวว่าเสียวมาก
ไม่คือตอนบนเวทีแบบพอหันหลังโอเค
อ่ะพร้อมนะคะอ่ะเนเน่วันนี้เรามากับลุคใหม่ที่เราไม่เคยเห็นเลย
ใช
กับครอบครัวซัม่ซุงรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจมาก แล้วก็เปิดตัวใหม่ด้วย แล้วก็ตัวเองก็มาลุคใหม่ด้วย ใช่
ชอบไหมคะลุคนี้
ชอบชอบก็ถือเป็นอะไรที่ไม่เคยลอง หนูก็จะดำเนินลุคนี้ไปอีกยาว
จริงเหรอ ถ้าพี่จะถามเลยว่าเราจะมาในสายเซ็กซี่
ก็คือแปลว่าจริงๆคือพอหลังจากนี้ก็จะเห็นของ
ๆมากขึ้นก็พยายามจะออกมาทำอะไรใหม่ๆมากขึ้น safe zone มากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อ้าวก็ผู้หญิง่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนโค้งๆ
ไม่เอาแล้ว
อ่ะ
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
อ่า
ทำไมถึงอยากที่จะปรับ
ก็คิดว่าอยากเปิดรับอะไรใหม่ๆด้วยค่ะ แล้วก็อยากลองเปลี่ยนลุคตัวเองด้วย เมื่อก่อนแบบจะไม่ค่อยกล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าไม่มีอะไรต้องเสียแล้วไปเลย
แต่วันนี้
ทำไมถึงมีความคิดแบบนี้ว่าเฮ้ยเราอยากที่จะแบบออกจาก safe zone ตรงนี้อะไร
ก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆเฉยๆใช่ใช่
พอได้ออกมาทำแล้วมันรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่น่าเบื่อใช่อย่างเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่กล้าจังเลยแต่พอมาทำเออมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นใช่ผลตอบรับก็ออกมาดีดีหรือเปล่า
จริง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 พอมันจะถึงแล้วมันมีความเคลิบโขมไหมอ่ะ
คะ
มันมีความเขินมีความกังวลอะไรไหมอ่ะ
ไม่นะไม่ไม่หนูโอเคเพราะว่าล้อมรอบไปด้วยพี่ๆที่ให้กำลังใจด้วยค่ะ
แปลว่าพอเราปรับลุคเราก็ถามคนรอบข้างว่าเอ้ยเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งคนรอบข้างเขามีแบบไหมคะว่า
แน่นอนเขาค่อนข้าง cheer up ยิ่งพี่สาวแสนสวยแบบเอาเลยนี่เอาเลยเต้นเลยเอาเลยใช่
แปลว่า
ใช่ใช่ค่ะใช่ ชอบชอบแหละยังไม่ถามเลยไม่รู้เลย
อ่า ไม่งั้นพี่ถามเราอย่างในตอนนี้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างสดใสแค่ไหน
ก็อย่างที่บอกหนูพยายามแบบปรับโครงสร้างชีวิตใหม่คือรู้สึกว่าแบบอยากลองทำอะไรใหม่ๆแหละแล้วก็เป็นช่วงอีกเฟสหนึ่งของชีวิตที่แบบว่ากำลังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากลองทำอะไรใหม่
อ่ะไม่งั้นพี่ถามว่าเฟสนี้เราตั้งเป้าว่าอยากทำอะไรบ้าง
ความรัก
ๆตั้งเป้าอยากทำอะไรบ้างทำอะไรที่ไม่เคยทำเช่นแต่งชุดโป๊มากขึ้น
หรือว่าพูดตรงเกิน
เซ็กซี่เซ็กซี่แล้วกันเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วกัน เซ็กซี่ไปลองชุดอะไรที่แบบตัวเองไม่กล้าใส่อะไรอย่างงี้หรือว่าแต่งหน้าในลุคที่ไม่เคยแต่งใช่อย่างก่อนหน้านี้หนูก็แบบแต่งหน้าสีฟ้าไปแล้วใช่ก็ได้ลองทำอะไรใหม่
ความรักมีส่วนไหมคะ
เออส่วนมากมาจากตัวเองมากกว่าที่แบบอยากลองเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เพราะเรารู้สึกว่าเราโตขึ้นแล้วหรือเปล่า
รู้สึกว่าโตขึ้นแล้วด้วยแล้วก็อยู่ในรู้สึกว่าในวัยที่ตัดสินใจอะไรเองได้แล้วด้วยแต่ก็มีถามแม่นิดหน่อยแต่ว่าแม่ก็แบบนี่โตได้อีกลูก
อ่ะ
โตได้อีกใช่แม่
แม่ cheer up
Mash up mash up mash up
แปลว่าชีวิตตอนนี้ของเน่เน่รู้สึกว่ามันแบบสมบูรณ์แล้ว
ใช่ สมบูรณ์แล้วก็เลยอยากขอลองหาอะไรใหม่ๆทำด้วยค่ะ
เออ ออกนอกกรอบเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ก็คือตั้งใจทำออกนอกกรอบออกจาก safe zone ใช่
แสดงว่าก็คือสดใสทุกอย่าง
เข้าใจทุกอย่างค่ะ
ทั้งจิตใจทั้งชีวิตตอนนี้โอเค
ใช่
โอเคโอเคโอเคมากๆเลยใช่
เพราะเห็นว่าเน่ไปพักผ่อนบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
พักผ่อนที่ไหนอ่ะ
ไปเที่ยวพักผ่อนบ่อย
ไปพักผ่อน
อ๋อใช่ก็หลายที่ก็เลิกไปค่ะใช่ก็ไปมาก็สนุกดี
แม่รู้สึกไงบ้างเราได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่เราไม่ได้ทำมานานเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำแต่งาน
ความ
ก็รู้สึกยังไงบ้างที่อะไรนะคะ
ได้ใช้ชีวิต
ที่แบบว่ามีเวลาให้กับตัวเองทำพักผ่อน
ในสิ่งที่เราไม่เคยทำ
ก็คือหนูอ่ะแบบหยุดพักงานไปช่วงหนึ่งเลยเพราะว่าอยากจะไปหา
ได้ใช้
inspiration เพื่อที่จะได้มาแต่งเพลงใหม่หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าพอหยุดไปปุ๊บ เออมันก็ไม่มาเนาะ inspiration
เออไม่มาเลยเหรอ
เออแล้วก็กลายเป็นว่าอยู่บ้านเราก็เบื่อแล้วก็แบบเออทำไงดีก็เลยแบบเออลองสร้างกิจกรรมอะไรบ้างไหมที่เมื่อก่อนไม่เคยไปเช่นเมื่อก่อนจะเทนัดเพื่อนตลอดเวลาเพื่อนแบบนัดไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็แบบชวนเพื่อนไปข้างนอก
เออ อ่า
ใช่ชวนเพื่อนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพาครอบครัวไปเที่ยว
แสดงว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นเพลงของเนเน่ก็เกี่ยวความรัก
อะเกี่ยวอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ
ความรักไงเพราะว่าเราแต่งเพลงก็ต้องมี inspiration ไง
มันเกี่ยวอะไรกับที่หนูพูดเมื่อกี้
อ่า
ไม่หมายถึงว่าบอกว่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะแต่งเพลงแบบแนวแบบปรัชญาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
นี้ ไปไง
อ๋อ
นะวันนี้คือแบบเพลงจะเกี่ยวกับความรักมากขึ้นไหม
ไม่ทราบเลยเพราะหนูต้องรอไอเดียแบบเหมือนยูเลกาค่ะใช่ใช่หนูต้องรอให้มันแบบปิ้งแล้วก็แต่งอะไรประมาณนั้นใช่
ความรักครั้งนี้เป็นยังไงบ้างเนเน่
โอเคค่ะโอเคก็ไปเรื่อยๆใช่ก็ราบเรียบราบรื่นดีค่ะ
แบบ
ใช่
มีความสุขในทุกวัน
ก็มีความสุข happy ดีค่ะ
ที่จะเราให้กำลังใจกันยังไงอ่ะ
ก็ให้กำลังใจยังไงแต่ละคนเนาะก็จะมีเรื่องแบบไม่แบบเขาเรียกไงเรื่องที่เราต้องการกำลังใจเนาะแล้วก็ให้กำลังใจโดยการที่แบบว่า อยู่ก็อยู่ปลอบใจเขาอะค่ะใช่
เป็นหลักปลอบใจเขาเป็นไงบ้างเนเน่
หนูปลอบใจหนูปลอบใจเขาก็แค่อยู่เป็นเพื่อนเขารับฟัง ที่เขาอยากพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันแค่นั้นเองแหละคนที่แบบเหมือนเป็นเพื่อนอะ
อ่า
ค่ะอืม
สุดท้ายแล้วให้เนเน่ฝาก feature ของเราที่เมื่อกี้ present บนเวทีกับครอบครัวซัมซุง
ได้
เพราะเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่เราได้มาเป็น
เออใช่ก็จะ
ใช่ไหม
present เหมือนเมื่อกี้ตอนที่เราหมุนตัวค่ะอ่ะ1 2 3อ่ะ10 30 วิเริ่มค่ะ
ได้กว่านี้
ยังไงบ้าง feature ที่เป็น
เจอค่ะ
present นิดนึง present นะพูดเนี่ยเอาเป็น
ก็นะคะ feature ของเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวที่สามารถ generate รูปของเราเนี่ยไปเป็นสไตล์แบบว่า comic ได้ด้วยเป็น 3D ได้ด้วย หรือว่าเป็นภาพ sketch ได้ด้วยนะคะ generate ด้วย Portrait Studio นะคะก็เพื่อนๆสามารถไปลองเล่นกันได้ใช่
มาเป็นครอบครัวซัมซุงกับเรา
มาเป็นครอบครัวซัมซุงกับเรานะคะ
โอเคค่ะ insert ค่ะ
หันหน้ามานี้หน่อยนะคะขอหันหน้า
อ่ะเนเน่ขอถ่ายรูปค่ะลูก
โอเค